แล้วใน episode ที่ ห้า นี้ครับผมคุณดูฮะไม่รู้ว่าเราจะเจอกับสายไหมวันไหนนะครับผมก็เด้อแต่สิ่งที่เราเจอนั่นก็คือมิจฉาชีพสาวครับผมก็ดูฮะที่สุดแสนจะน่ากลัวและที่สำคัญกว่านั้นคุณดูฮะเราก็ได้รู้วิชาจากมิจฉาชีพสาวแล้วก็บิดเงินคนมาด้วยเช่นกันครับผมก็ดูฮะบอกเลยว่าชั่วร้ายแบบสุดๆนะครับผมแค่นั้นยังไม่พอครับผมเราก็ไปทำการฟาร์มหาเงินเพิ่มครับผมก็ดูฮะรวมถึงการเจรจาซื้อเหล็กกับแก๊งนั่นเองฮะจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยฮะไปกัน let's go แต่ก่อนอื่นเลยขอบอกว่าช่วงเวลานี้ก็คือวันแรกของการเข้าประเทศนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้ออกเกมเลยนั่นเองครับผมก็ดูฮะและเราก็ได้ทำการโพสต์ในโซเชียลมีเดียครับผมก็ดูฮะเอ่อ community ว่าครอบครัววาตานาเบ้ใครอยู่ในเมืองนั้นโทรมาหน่อยครับผมซึ่งก็มีเบอร์ปริศนาโทรมานั่นเองและซึ่งนั่นก็คือเบอร์นี้ครับผมก็ดูฮะก็หวังภาวนาว่าจะใช่สายใหม่หรือเปล่าแล้วก็ทำการตัดสินใจโทรกลับไปนั่นเองอยู่ปะเนี่ยใครใครก็ไม่รู้เนี่ยจะใช่สายใหม่หรือเปล่าดูกันนะครับผมก็ดูว่าใคร หวังว่าจะเป็นสายใหม่นะฮัลโหล what's up
สุดหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาน้องบุญฟิล์ม เออสรุปเลยก็คือไม่ใช่สายใหม่ครับผมเป็นน้องอีกคนหนึ่งนั่นเองครับผมก็ดูฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเออจะเจอ อี พี ไหนนะครับผมก็ดูฮะและซึ่งเป็นน้องชื่อไว้นั่นเองครับผมและระหว่างที่เรากำลังคุยอยู่นั่นเองครับผมก็ดูฮะเราก็ได้เจอกับมิจฉาชีพสาวมาไถเงินเรานั่นเองครับผมก็เด้อตอนนี้พี่อยู่ที่กาลาดน้องชาย มามามารับพี่ได้ไหมไอ้กาลาดแดงอ่ะมาหาพี่ได้ปะน้องจะรับพี่ได้ปะมามาเลยมามาเลยมา ครับผมว่าไงครับ
ขอตังค์หน่อย
ดูสภาพผมที่ผมผู้เล่นใหม่ครับผมผมไม่มีตังค์หรอกฮะมีห้าร้อยเนี่ย
เอา
ห้าร้อยยังเอาอีกเหรอ
เอา
ไม่มี
พี่ไหนบอกเมียเมื่อกี้บอกว่าห้าร้อยเอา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 
มีห้าร้อย ให้ผมเก็บไว้กินมาม่าเด็กครับผมห้าร้อยเนี่ย
ไม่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 
โทรตายนะถ้าผมเอามาม่าห้าร้อยที่ผมไปอ่ะ
ไม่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 
ยังจะขออีกเหรอผู้เล่นใหม่เหมือนกันเนี่ย
หนูก็พูดเล่นใหม่เหมือนกันพี่ไม่สงสารหนูเหรอจะเกิดเมื่อ
โอ้โห เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไร
เสียใจ
เอาเอาเป็นอะไรอ่ะเป็นหอบเป็นอะไรปะเนี่ยฮะ
โอ้โหได้
<laughs> หยอกเล่นเราไปขอพี่แก๊งดูไหมคนนั้นอะลองดูไหม
ได้ครับพี่มีพอจะมีตังค์ให้หนูแบบ จ่ายค่ารถกลับบ้านไหมอ่ะ
มิจฉาชีพ มิจฉาชีพ
จ่ายค่ารถกลับบ้าน
<laughs> ก็ดู ดูก็ดูนี่แหละการทำงานเป็นมิจฉาชีพ
บ้านหนูอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
<laughs>
ตอนตอนแรกอะหนูอะกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็มีตัวมาปล้นตังค์หนู
โอ้โห
หนูไม่มีตังค์กลับบ้านไม่มีตังค์จ่ายค่ารถแล้วพี่ขอตังค์กลับบ้านได้ไหม
โอ้โห เกินโอ้โหดูปากคุณดูปากสุดยอดนะครับผมก็ดูฮะดูความเชี่ยวชาญของคนนี้เอาได้เงินด้วย
เราไปนั่งรถสอง
ก็นั่นแหละฮะก็ดูฮะโปรดระวังมิจฉาชีพที่เอออยู่ตามกาลงกาลาดคอยหลอกคนกันด้วยนะครับผมก็ดูฮะผมเกือบจะโดนแล้วเชียวติดอย่างเดียวคือไม่มีตังค์นะครับผมก็ดูฮะถึงจะมีก็ไม่ให้หรอกว่ะบอกไว้ก่อนเลยสุดยอดว่ะกระบวนการมิจฉาชีพ อุ้ยได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ทำไม ได้มาห้าหมื่น
โอ้โหสุดยอดเลย
เราเล่นเขาให้มาห้าพัน
โอ้ห้าพันเองเหรอ
โอ้ใช่ไหมน้อยมากเลยอ่ะ
โอ้เขาให้แค่ดีแค่ไหนแล้วนะก็ยังไม่บ่นเขาเนาะ
อ่า โอเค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 
แม่มีแบ่งไหมสักพันหนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหโคตรใจร้ายเลยโอ้โห นึกว่าจะมีจะแบ่งซะหน่อยโอ้ย
พี่ใจครับ
โอ้ยแก
พี่ใจอยู่ไหมครับ
โอ้ ย สุดยอดแห่งมิจฉาชีพและพอหลังจากนั้นผมก็ทำการนั่งรอน้องชายให้มาหาครับผมซึ่งเออน้องชายก็ฟาร์มอยู่นั่นเองครับผมซึ่งบอกเลยว่ารอนานมากๆรอแบบนานเลยคนดูฮะแบบขอตัดไปตอนที่น้องชายเรามาเลยก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะวิ่งตรงมาเลยน้องวิ่งตรงมาเลยน้องพี่เราจะเห็นเองแล้วน้องตรงมาเลย ตรงเลยครับน้องตรงมาเลยนั่นแหละอ่านั่นแหละ น้องชาย
เอฟ เค อะ
ไหนๆก็มาแล้วน้องชาย เลี้ยงมาม่าพี่ได้ไหมน้อง
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
อุ้ยมาม่า
ให้เงินพี่ได้แต่มาม่าไม่รู้อ่ะ
อุ้ยให้เงินเลยเหรอห้าแสนโอ้โหห้าพันเองเหรอ ห้าพันเองเหรอแล้วพวกเออสายใหม่อยู่ปะน้อง
ไม่อยู่แล้วพี่ไปแล้ว
อ้าวไปเลยเหรอ
ผมก็จะไปผมก็จะไปแล้วนี่
อ้าวก็นั่นเลยครับว่าเหมือนเจ้าแบ็คสายใหม่นั้นมันจะออกไปแล้วคุณดูฮะคาดกันไปที่เดียวนั่นเองครับผมวันนี้เลยไม่น่าจะเจอนะครับผมคุณดูฮะแต่อย่างน้อยเราก็ได้เมมเบอร์ไว้หนึ่งเบอร์นั่นเองครับผมคุณดูฮะเผื่อไว้ขอตังค์นั่นเองครับผมคุณดูฮะเรียบร้อยเออเมมเบอร์ไว้ไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะหนึ่งคนแล้วเราก็ได้เห็นความยากลำบากของแก๊งนั่นเองฮะเราจะรู้ว่าเราควรจะเล่นแก๊งดีไหมคุณดูฮะลองกวนตีนดูไหมสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นแก๊งมันเหนื่อยไหมครับผม
โอ้โห
กำลังพูดเลยเหนื่อยดิ
พี่อยากรู้ปะ
ยากครับ
นี่ไงนี่ไงถาม
พี่
ผม
ถามไอ้คนเนี้ยเนี่ยเนี่ย
พี่ดู พี่ดูคอผมนะ
โอเคครับ
เนี่ยเนี่ยถามมาดิ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่มันไม่มีอะไรเลยไง
อย่างน้อยก็มีอาวุธใช่ไหมล่ะใช่ไหมมันก็ต้องมีมีดบ้างแหละ
มันเซียน ไม่มี
แล้วปืนล่ะ
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลยมันเข้าไปแบบไม่มีอะไรเลย
โอ้โห พี่มาแบบตัวเปล่าดีกว่ามาแต่ตัวดีกว่า
เออ
มาด้วยใจ
ใช่
อ๋อมาด้วยใจใช่อย่างน้อยก็มีใจอะใช่ไหมล่ะ
มาด้วยใจเออ ถูก
ใช่
โอ้โห
พี่สนใจไหมล่ะมาสนใจคอห้อยเหมือนผมไหม
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
แต่สนุกนะเพื่อนเยอะนะ
โอ้ใช่เหรอแก๊งอะนะ
ใช่เล่นไหมไปเล่นกับใครนิดหน่อยเลยเขาก็สะก็สะกิดแล้วอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันต่อยเล่นยังโดนเรียกชื่อเรื่องเลย
ใช่เหรอแค่ต่อยเล่นอะนะ
อืมถูกมันต้องอย่างนั้นแหละ
อือฮึ
โอ้โห
ไม่ได้แล้วไง
โดนเรียกไปสามล้านอะ
สามล้านแค่ต่อยอะนะโอ้โหอะไรวะน่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเล่นด้วยกันเร็ว
ตอนแรกผมอยากจะเข้าแก๊งนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วประชาชนดีกว่า ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดว่ะก็นั่นแหละฮะคุณดูฮะการเป็นแก๊งนี่มันช่างยากลำบากจริงๆเย้ยคุณดูฮะแค่ต่อยกระโดดไปสามล้านน่ากลัวมาก
โอ้ย สบายกว่า
น่ากลัวที่สุดนะครับผม
อะไรเนี่ยพี่
ว่าไง
ขอตังค์หน่อย
ขอขอกี่รอบมันไม่มีมีห้าร้อยเนี่ย เอางี้อะบอกตรงๆเลยได้ได้กี่บาทแล้วเนี่ย
ไม่ได้เลยสักบาท
อืม ห้าพันนั้นน่ะ
แค่ห้าพันนี้
ไม่เชื่อแล้วเราก็ได้เจอกับชายปริศนาเพราะกับข้อเสนอบางอย่างครับผมคดูฮะ
เออ
เราไม่ขอคนที่แบบดูแบบรวยๆอะ
หยุดหยุดคุยหยุดคุยหยุดพูดหยุดพูดหยุดพูด ด้วยกันทั้งคู่เลยมามามา
จะให้ตังค์หรือเปล่าให้ตังค์ไปนะ
เพราะว่าเราไปปล้นหรือ เปล่า
Warzone Warzone
ผมไม่มี
โอ้ Warzone อะไรก่อนไม่มีตังค์
Warzone มันต้องใช้เงินเข้าหรือเปล่าผมไม่มีตังค์นะครับผมผมเป็นผู้เล่นใหม่พี่ชาย
ไปนั่งดู
อ๋อนั่งดูอ่ะนั่นแหละคุณฮะเหมือนเรากับมิจฉาชีพสาวจะเดินทางไปกับชายปริศนานั่นเองครับผมฮะพร้อมกับข้อเสนอสุดแปลกบางอย่างครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับผมฮะก็คือการให้ปลอบเพื่อนของเขาที่กำลังอกหักอยู่นั่นเองครับผมก็เด้อ
เพื่อนอกหัก
ผู้หญิงผู้ชายครับผม
ผู้ชายผู้ชาย
โอ้โหมันไม่ก่อนเลยงั้นไม่ก่อนเลยผู้ชายไว้ก่อนเลย
ดาวหนูรับจบเอง
อุ้ยโอเคได้เลยตอนนี้เหมือนจะมีพี่ชายใหญ่คนนึงพาเรามาที่
ตามใจ
Warzone นะครับผมก็ดูฮะ
ฮัลโหล
โอ้ย
เอออยู่วอลโซนแล้วเนี่ย มากับเพื่อน
แล้วเราเป็นเพื่อนเขาตอนไหนเนี่ยคนดูฮะเพิ่งรู้จักกันเนี่ย
อาการมันเป็นไงไมกี้
เศร้าโศกเสียใจ
โอ้โห
ดีใจนิดหน่อย
โอ้โห
มีอารมณ์ดี สดชื่น
อุ้ย
เย็นไม่อับชื้น
หลายรอบอกหักมาเหรอครับผม
แม่น่ะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ลองเปลี่ยนไหมลองเปลี่ยนไปแบบชอบผู้ชายเทนอะไรเงี้ยลองดูไหมเอาไหมถ้าสาวหักอกลองเปลี่ยนดูไหมฮะลองดู
วายุเคยเป็นหมู่กันอ่ะ เจอเคิร์ดครั้งแรกบอกเขาเป็นเกย์อ่ะ โอ้
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ย
เอาดี
หิวเขาหิวอ่ะ
เป็นเป็นปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
เป็นวันเนี้ย
ใช่ปะเนี่ย
ไปเป็นลมกันมองพูดเลย
ไมกี้เอาเงินให้เขาหน่อยเขาไม่มีเงินเล่น
ไม่ใช่แล้วครับผมไม่มีเงินเลยครับ
เลข
ผมด้วยครับผมไม่มีเงินครับหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งครับ
ให้หนูก็ได้หนูกิฟให้เขาเอง
เอ้ยเดี๋ยวเกี่ยวอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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 
หนูมาด้วยกันหนูรู้จักกันกิฟให้หนูเลยก็ได้
ไม่
ไอเลขอย่าง
จะได้ไม่ต้องเขียนหลายเลข
รู้จักรู้จักไปตอนไหนเนี่ยไม่รู้จักเลยชื่ออะไรเนี่ย
รู้จักรู้จักนานแล้วหลายปีแล้ว
หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งครับพี่ชายใหญ่
หนึ่งห้าสองสามเขาพี่เดี๋ยวหนูกิฟให้เขาเอง
เฮ้ย อุ้ยขอบคุณครับผมสำหรับสองล้านโอ้โหผมตั้งตัวเลยเนี่ยก็นั่นเลยฮะเหมือนพี่ชายสุดหล่อนั้นจะอกหักมานั่นเองครับผมดูฮะแล้วก็เออให้เงินเรามาเพื่อจะแบบว่าให้เราไปซื้ออาวุธมาเล่นนะครับผมคนดูฮะแบบมันเป็น Warzone นะคนดูแต่ว่าผมนะคนดูเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะครับผมคนดูเราต้องหาวิธีบิดหนีออกมานั่นเองเราไปแล้วนะ bye นะได้เงินแล้วกูไปละ
อ๋อ
โชคดีนะเอ้ยเอ้ยอยาอ่าอยา ล้อเล่นล้อเล่นเล่นอยู่ไปยังอยู่ดิอยู่ดิอ่ะ
ไอ้มันซื้ออาวุธอยู่ฮันเดอร์
ครับผมพี่ชายเดี๋ยวตามไปครับโหลน้องฝากบอกพี่ชายด้วยนะว่าพี่ไปแล้วนะน้องนะไปเลยจู้ไปเลยจ้านะได้เงินแล้วพี่ไปก่อนละเจอกันเด้อ
เอ้าเออ เขาก็อยู่ข้างๆนี่
ไหน
นี่ไงเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
เนี่ยเนี่ย
<laughs> พี่พี่อยู่ก็ไม่เคยไปบอกนะผมว่าจะบิดไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ครับพี่มีใครเล่นโซนไหมครับ
โอ้ยทำอะไรยาเงี้ย เงี้ย เงี้ยทำอะไร ยา อ่า ยาอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใช้แบบ Warzone ยังอ่ะ
แล้วบัตร Warzone นั้นมันคืออะไรอ่ะ
รอกี่นาที
หนึ่งนาที
โอเคงั้นรอไป
มันคืออะไรอ่ะ
บัตร Warzone มันก็จะได้อันนี้ไงก็จะได้กดเกิดได้เลยไง ถ้าตายตรงเนี้ย
อ๋อโอเคไม่บอกเขาบอกพรุ่งนี้นะจริงๆ
โอเคได้เดี๋ยวบอกพรุ่งนี้มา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 ตื่นมาเล่นอาวุธดีกว่ามา
ได้เลยจังหวะนี้คุณนะผมตื่นปุ๊บกูไปเลยกูได้เงินสองหมื่นหมดแล้วก็จะอยู่ทำไมแหละน้องไปเลยจู้ละเจอกันว่ะกูแอบบิดแล้วกันเงินทองมันหาง่ายน้องมาแป๊บเดียวได้เงินสองหมื่นฟรีๆได้แค่มาปอบอกคนอกหักนะครับผม หนีออกไปก่อนแล้วกันตอนนี้ไปละไม่รู้อยู่ไหนแหละแต่จังหวะนี้แหละขออนุญาตเบิกรู้แล้วกัน ได้ส่วนสองหมื่นแล้วกูไปก่อนละ เจอกันเด้อ หาตัวไม่เจอแน่นอน <laughs> ไปแล้วนะครับผมก็ดูขออนุญาตไปแล้วกันนะบ๊ายบายนะครับผม ไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจ้าไปหาที่ตมดีกว่ากูไปเลยตอนนี้ก็เวลาตีสามกว่าคนว่าผมจะทำการตมที่แล้วกันคนดูแล้วก็เออค่อยกลับมาใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมคนดูฮะนะเออเวลากลางคืนของพรุ่งนี้นะครับผมไม่ไหวแล้วคนดูขอนอนกันแล้วกันนะครับผมวันนี้เพลียมากนะฮะจริงๆแล้วนี่ก็คือวันแรกในลาซิตี้เลยคนดูฮะแต่ว่าเออมันจะมี part ต่อมาพอดีเมื่อกี้ได้บิดเงินคนก็เลยออกมาเลยครับเพราะงั้นแล้วไปดูวันที่สองของเรากันเลยว่าเออจะเจอกับอะไรบ้างนะครับผมเราวางแผนในการฟาร์มแล้วด้วยเช่นกันครับผมก็ดูฮะขออนุญาตตมที่แล้วกันนะครับผมไปละบ๊ายบายวันต่อมา อ่ามาครับผมตอนนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วสลับเออ Fivem นะครับผมคนดูฮะและซึ่งนี่จะเป็นวันที่สองที่เรามาเล่นแล้วนะครับผมและเราก็ได้เงินมาเพิ่มเติมก็คือ สองหมื่น จากรอบที่แล้วที่เราไปทำการโกงบิดมิจฉาชีพมานะครับผมคนดูฮะก็มี สองหมื่นห้าพัน ในตัวโอเคสวยเลยแต่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะครับผมขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะฮะมีมาม่าอยู่โอเค ต้มมาม่าโอเค เรียบร้อยครับผมอะอะไรอ่ะเออทำทำทำอะไรครับผมเมื่อกี้
มันมันขึ้นของมันเองอะครับพี่
อ๋อครับผมอะโอเคแล้วไปผมก็ตกใจทีหลังผมทำไม
ไม่มันขึ้นของมันเอง
อ๋อได้ครับได้ครับผมโอ้ยครับตกใจหมดเลย
ถ้าผมจะทำจริงผมไม่ทำแค่นั้นหรอก
เฮ้ยอย่านะอะไรอ่ะ มาถึงแล้วก็จะโดนเล่นเกย์เลยก็โดนเดียวก่อนแม่ให้ตายเถอะนะครับผมเกือบจะโดนเล่นเกย์ซะแล้วนะคนดูฮะซึ่งและนี่เข้าสู่วันที่สองแล้วในราซิตี้ครับคนดูฮะคิดว่าตอนนี้น้องชายแบ็คอาจจะ on แล้วหรือเปล่านะครับผมคนดูฮะเพราะงั้นแล้วขอลองสื่อสารหน่อยก็แล้วกันนะครับผมก็เด้อเอางี้ถ้าเกิดแบ็คมันตอบเออโซเชียลมีเดียผมแปลว่าแบ็คมันอยู่แต่ผมไม่รู้มันอยู่หรือเปล่านะเอาลองดูก่อนแต่ขอเดาน่าจะไม่อยู่เพราะตอนนี้ก็จะตีสามแล้วคนฮะถ่ายรูปเลย <laughs> แบ็คน้องถ้าอยู่แล้วก็ได้โปรดตอบกับ โซเชียลมีเดียพี่ชายคนนี้ด้วย ไม่มีใครตอบกลับเราเลยคนดูฮะงั้นแปลว่าไม่มีใครอยู่สินะเนี่ย น่าจะไม่มีใครอยู่นะครับผมคนดูฮะ โอ้โห my god และเป้าหมายของเราในวันนี้เลยก็คือการฟาร์มนั่นเองครับผมคนดูฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าเงินนั้นมันไม่สามารถเสกได้เราเลยต้องทำการฟาร์มนั่นเองครับผมคนดูฮะและเราจะฟาร์มแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เรามีรถสองร้อยโลและคนในเมืองเขาได้บอกว่าถ้าเกิดเราโถมฟาร์มแค่งานเดียวแล้วก็เก็บเต็มรถอ่ะมันคุ้มกับฟาร์มรอบเมืองนะที่ใช้เวลานานกว่านั่นเองครับผมก็ดูฮะบอกเลยว่าแบบนี้คุ้มกว่านั่นเองครับผมแต่ก่อนที่จะฟาร์มนั้นขออนุญาตขอพรก่อนก็แล้วกัน อุ้ยได้ vibranium ไม่ก็สุดยอดเฮ้ยนี่ของเพลงใช่ไหมคนดู vibranium อุ้ยเจ๋งเจ๋วได้ vibranium มา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไว ไว vibranium มันขายอะไรเท่าไหร่ครับผมแพงไหมฮะ
อืมไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นเขาบอกว่าถูก
เก้าพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพัน
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนึกว่าจะราคาแพง vibranium คนดูหลอกกันนะผมไปอ่านคอมเมนต์คนดูมันเป็นแสนเลยพี่ vibranium อ่ะยิ่งคนไทยหลอกกันแล้วตู้นี้มันคืออะไรอ่ะคนดู คุกเหรอ เหมือนคุกเลยคนดูฮะมีประตูคุกตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เออมี น้ำ ที่ต้มเออมาม่าอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็มีที่กดน้ำแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับผมคนดูฮะอู้มีทีวีด้วยเดี๋ยวก่อนคุกมึงสบายเกินไปแล้ว โรงแรมเหรอหรืออะไรเดี๋ยวคนดูฮะแม่งมีทุกอย่างร้านค้าข้างในก็มีนะครับผมอุ้ย คืออะไรอ่ะ แต่มาดูสะดวกสบายจังตรงนี้ อย่างกับไม่ใช่คุกนะครับผมคนดู มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าช่างมันก็แล้วกันไปต่อดีกว่าขออนุญาตฟาร์มนะครับผมคนดูฮะกด E เพื่อฟาร์ม auto โอเคฟาร์ม auto ก่อนละกันอุ้ยอะไรอะ top farm กับ อี เอ็กซ์ พี ได้บัตร อี เอ็กซ์ พี มาด้วยเหรอบัตร อี เอ็กซ์ พี ไม่ทำอะไรอ่ะ กับ top farm คือบัตร ticket ไม่รู้เหมือนกันค่อยไปรอดูแล้วกันนะครับผมว่าทำอะไรได้นะฮะและมาลาฟาร์มนั้นเหมือนจะได้ของบางอย่างมาด้วยนั่นเองครับผมก็ดูฮะและเนื่องจากว่ามันจะอาจจะเปื่อยเกินไปน้องๆคงไม่อยากมาดูผมฟาร์มแบบหลายชั่วโมงหรอกนะครับผมเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จเลยกันละกันนะครับผมก็ดูซึ่งขั้นตอนง่ายเลยคือเราต้องเก็บทั้งหมดเออองุ่นสี่สิบอันนะครับผมแล้วก็ไป process ให้ได้ไปองุ่นแพ็คทั้งหมดยี่สิบอันครับผมก็ดูฮะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งเราก็เอาของไปเก็บบนรถนะครับผมฮะรวมๆก็คือสองร้อยอันฟังดูก็เหมือนจะไม่เยอะใช่ไหมล่ะคนดูฮะแต่บอกเลยว่าค่อนข้างจะนานมากๆครับผมตอนนี้เวลาตีสามครึ่งนั่นเองครับผมเรามาดูกันซิว่าเราจะเสร็จทั้งหมดกี่โมงเรียบร้อยครับผมคนดูฟาร์มจนเวลานี้ตีสี่สามแปดเกือบตีห้าคนดูแล้วก็ครบแล้วตอนนี้คือยี่สิบอันนะครับผมคนดูฮะแล้วก็เออในส่วนของที่อยู่ในรถนะครับผมก็คือนี่เลยคนดูฮะก็ดูอีกสองร้อยอันจะเก็บมาได้แล้วเพราะว่ารถเต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกันเลยครับผมคนดูฮะเพิ่มเติมคือเมื่อกี้นะครับผมคนดูฮะโคตรจะโชคดีมากๆตรงที่เออผมอะเข้าไปแต่ลืมถ่ายไว้โคตรโคตรเซ็งลืมถ่ายไว้นะก็คือเราทำการเดินทางเข้าไปในเมืองกันนะครับผมเพื่อจะไปเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปซ่อมรถนะครับผมแล้วก็เผลอไปกดซื้อผิดเสียค่าไอเนี้ยไป สามพัน นะครับผมแล้วก็ เออในระหว่างนั้นก็มีพี่ชายแก๊งสีขาวนะครับผมมาเข้ามาพอดีผมเลยบอกว่าพี่ครับเติมน้ำมันยังไงผมเติมเติมมาไม่เป็นก็พี่เขาก็เลยตัดสินใจเติมให้พร้อมกับให้เงินมา หนึ่งหมื่น นะครับผมก็ดูฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้มันลดไปได้ไงเหมือนกันงงเหมือนกันให้มา หนึ่งหมื่น ก็ดูโคตรใจดี แม่ทีนี้เราเดินทางเข้าเมืองไปขายของกันเลยครับผมก็ดูฮะไม่รู้แก๊งอะไรเหมือนกันสำหรับสีขาวในประเทศนี้นะครับผมใครที่รู้คอมเมนต์ไว้ละกันลืมถามด้วย ใจดีมากนะครับผมโอเคลุยกันเลย ไปขายกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะขายเลย ได้ครั้งอันละครั้งเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับผมโอเคหกพันนะครับผมเรียบร้อยคุณดูฮะ เราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมคุณดูฮะจากการขายเมื่อกี้ก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใช่ไหมคุณดูประมาณ หกหมื่น กว่าคุณดูตัวนี้ทีนี้แหละคุณดูฮะบวกกับเงินธนาคารของเราก็ สองหมื่นห้าพัน อุ้ยเกือบเศษแล้วคุณดูเป็นไงมาแป๊บเดียวก็ได้เป็นเศษแล้วนะครับผมถือว่าใช้ได้แต่มันฟาร์มโคตรนานนะคุณดูฟาร์มนานมากนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือ quest เราก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวเราขอไปส่ง quest แล้วกันคุณดูฮะเรียบร้อยครับผมรับรางวัลและนี่อีกอันนึง อึ๊บ รับรางวัลคืออะไรไม่รู้แต่รับไปก่อนนะครับผมเป็น box weapon กล่องอาวุธเหรออู้ แต่ตอนนี้ผมอยากผมสงสัยว่าเออไอบัตร top farm กับ เอ็กซ์ พี ไว้ทำอะไรได้นะครับผมอันนี้สงสัยเออไอบัตร
อ่า
top farm กับบัตร เอ็กซ์ พี ไว้ทำอะไรเหรอครับผม
เอาไว้ ทำแบบพวกของครับใช้ทำอาวุธประมาณนี้
มันครับเอาไปครับทำที่ไหนครับผม
เลเบลครับเลเบลเลย
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคได้ข้อมูลเลยก็คือเราสามารถไปทำที่เรเบลได้นะครับผมก็คือสถานที่ผิดกฎหมายนะครับผมก็คือบัตรฟาร์มกับบัตรพวกเนี่ยคอนโดบัตร เอ็กซ์ พี บัตรฟาร์มโอเคไปกันเดี๋ยวเราไปดูที่ เรเบลกันเลยครับผมว่าเออเป็นยังไงบ้างและซึ่งเรเบลของเกมเกมนี้จะอยู่ที่สองจุดครับผมดูก็คือเรเบลนอกเมืองเป็นสถานที่ผิดกฎหมายครับผมแต่ว่ามันอยู่ไกลมากๆแต่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือเรเบลภายในเมืองก็คือข้างล่างสุดตรงนี้นะครับผมฮะเนื่องจากเราอยู่ในเมืองเพราะงั้นแล้วเราไปในเมืองเลยก็แล้วกันนะครับเพราะก็เด้ออ่าถึงแล้ว ปึ๊บเข้าทางนี้ จอดรถตรงเออจอดรถตรงนี้ใช่ไหมโอเค มันมีที่เก็บรถนี่หว่าคนดู เรียบร้อยเป็นการมาเร็วครั้งแรกของเรานะครับผมคนดูฮะมาดูของครับหน่อยเถอะว่ะเพื่ออย่างน้อยอาจจะแบบพอทำอาวุธอาวุธและอาวงอาวุธอะไรพวกนี้ได้นะครับผมตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีกุญแจเหมือนจะเป็นเออเขาเรียกว่านะคนดูฮะเป็นเซฟตู้เซฟนะครับผมนะครับผมอันนี้เป็นเออนี่ไงเป็นบัตร protect เหรอคนดูฮะบัตร protect อาวุธเหรอต้องใช้ เอ็กซ์ พี ในการ craft หนึ่งเงินหนึ่งหมื่นแล้วก็เออ protect scrap นะครับผมวู้ประมาณนั้นเลยอ่าที่ตี ตีกุญกุญแจเอาไว้เก็บของอันนี้ก็สำคัญนะคนดูฮะหาเหล็กห้าสิบอันดีกว่าผมว่านะคนดู ต้องใช้เหล็กห้าสิบอันแล้วก็เออเงินห้าพันนะครับผม ไม่ยากนะนี้ไม่ยากส่วนนี้จะเป็นอาวุธใช่ไหมคุณดูฮะใช้เออไม้พูใช้เงินแดงหนึ่งโอ้โหหนึ่งหมื่นบูปินนะครับผมแล้วก็เออกล่องอาวุธนะครับผมแล้วก็ บัตรเฟลแล้วก็โอ้โหใช้เยอะจังวะคุณดูฮะอาวุธ แล้วขอไปปากฉลามแล้วกันปากฉลามก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายเถอะงั้นไว้ก่อนเลยอาวุธอะไว้ก่อนเลย เป้าหมายต่อไปของเราก็คือการเออผมว่าเราควรที่จะทำตู้เซฟไหมคุณดู ตู้เซฟก็สำคัญไว้เก็บของเก็บคงเก็บของนะครับผมคุณดูฮะใช่ไหม เวลาแบบของฟงของฟาร์มตู้เซฟสำคัญมากเพราะงั้นแล้วผมว่าเป้าหมายต่อไปเราคือการทำตู้เซฟดีกว่าเนาะ โอเคตามนั้นเลยนะครับผมคนดูและเนื่องจากว่าวันนี้ก็เวลาตีห้าแล้วนั่นเองครับผมคนดูฮะเผลอแป๊บเดียวหมดไปอีกวันหนึ่งนั่นเองฮะโดยที่เราแทบจะเออแค่ฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมคนดูแค่ฟาร์มอย่างเดียวแต่ว่าเป้าหมายของเรานั้นยังคงไม่จบครับผมคนดูฮะเพราะว่าเป้าหมายของเราคือการทำตู้เซฟด้วยนะครับผมคนดูฮะเพราะงั้นแล้วเราขออนุญาตไปพักผ่อนกันแล้วกันคนดูฮะซึ่งบอกเลยว่าคลิปหนึ่งสามวันนะคนดูคิดว่าไงวะคนดูถ่าย จี ที เอ นี่มันค่อนข้างจะนานมากๆนะครับผมคนดูฮะแต่ก่อนที่เราจะได้ไปพักผ่อนนั้นเราก็ได้เจอกับปลาหมอคางดำเฮ้ยอะไรอ่ะปลาหมอคางดำ
ชิบหายกูตายหาเธอโทรมาบอกกูพาชิบหายเอามาเลยเรื่องทางเราเข้ากัน
โดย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 
ว่าเธอนั้นมันไม่ชอบแบบนี้
เขาร้องสดนี่หว่าคนดู
เธอบอกว่าฉันเป็นเราทุกวันไม่มี
เจ๋งแจ๋วดีเนี่ยคนดูฮะ ใช่ปลาหมอคางดำไหมคนดูที่กำลังร้องอยู่ตรงนั้นนะครับผมใช่ไหมขอเดาว่าใช่
ใช่ไหมเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ
เออเสียงน่ารักดีนะคนดูและแล้วก็วันรุ่งขึ้นอีกหนึ่งวันนั่นเองครับผมคนดูฮะโอเค เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับผมโอ้คนเยอะเหลือเกินนะครับผมคนดูฮะแต่ตอนนี้ผมมีแผนในการเออทำเหล็กและ steel ทำ steel ในการทำตู้เซฟนะครับผมคิดว่าน่าจะพอจะอุ้ยแก๊งพี่แก๊งพี่ชายใหญ่ แล้ว steel มันหาจากไหนล่ะประเด็นเลยคนดูตอนนี้เออในส่วนของมาม่าเรามีอยู่สามแล้วเราไม่ต้องต้มเพิ่มแล้วใช่ไหมคนดูฮะพอเป็นแบบกำลังสำรองได้นะครับผม แต่ผมอยากรู้ว่าเราควรที่จะเออหาซื้อไหมตอนนี้เพราะว่าเราเรามีเงินอยู่ในตัวนะครับผมตอนนี้ก็คือ ทั้งหมดนะครับผม เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมน่าจะเป็นเออจำนวนเงินที่ พอสมควรในการซื้อ steel ซื้อเหล็กนะครับผมถ้าเกิดเราขี้เกียจฟาร์มเองนะคนดูฮะใช่ไหมล่ะเนี่ยตอนแรกผมอยากเอาตู้เซฟก่อนนะครับผมเพราะว่าเออเราจะได้ไม่ต้องเอาแบบของเก็บไว้ในรถนะฮะคนดูฮะเนี่ยเราสามารถเบิกของตัวนี้ได้นะครับผมแล้วนี่คือของในรถต่างๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรามีตู้เซฟปุ๊บนะครับผมฮะเราจะสามารถเก็บของข้างในตู้เซฟอะไรได้พวกแบบของพวกนี้คนดู ซึ่งผมแบบไม่รู้ว่าเออรถมันสามารถที่จะยังไงคนดูมันสามารถที่จะแบบว่างัดได้หรือเปล่าเพราะงั้นแล้วอันตรายพอสมควรเลยนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเรามีตู้เซฟแล้วก็คนดูไหวชิวนะครับผมอย่างแน่นอนแต่ว่า steel นั้นมันหาจากไหนล่ะส่วนตัวแล้วผมขอเดาว่าเป็นเหมืองนะครับผมแต่เพื่อความชัวร์นั้นเราเลยทำการถามข้อมูลจากคนในเมืองนั่นเองครับคุณฮะเราจึงมุ่งหน้าไปยังกาลาสีแดงเพื่อถามหาข้อมูลนั่นเองเฮ้ยถามไม่ใช่แก๊งแก๊งนี้ดีกว่าแก๊งสีฟ้าไอ้บาร์เบอร์อ้าวพี่ชายกำลังไปกลัวถามข้อมูลซะหน่อย สวัสดีครับพี่ชาย
ว่าไงครับ
ไอ้ที่เป็น steel ที่มันทำกุญแจเซฟอะครับผมมันมันต้องไปฟาร์มเหมืองอันไหนอะฮะ
เออเศษเหล็กครับ
เศษเหล็กครับจีเหล็กเลย
จีเหล็ก ไม่ต้องไปฟาร์มที่เหมืองใช่ไหมฮะไปจีเหล็กเลยใช่ไหมฮะ
ครับไม่ต้อง
อู้ขอบมากครับผมมากครับ
หิวอะกินอะไรดีพี่
อุ้ยก็เกือบไปฟาร์มผิดแล้วไหมล่ะเกือบอ่าเกือบไปฟาร์มกวดเกือบจกนอกเมืองไปไปฟาร์มเหมืองแล้วไหมล่ะคุณดูฮะซึ่งเออที่เราต้องไปนั้นก็คือ ที่จีเหล็กนะครับผมคนดูฮะจีเหล็กในเมืองโอเคใกล้ๆเลยจัดไปนะครับผมคนดูฮะขออนุญาตเลยแล้วกันนะไปเบิกรถแล้วก็ไปจีเหล็กกันเลยนะครับผมโอ้ดีจังทำงานในเมืองนะครับผม
ใจแต่ไม่เค
เป็นไงบ้าง
ก็ตามที่เห็นครับคนดูฮะเกือบไปแล้วครับผมเกือบจะออกนอกเมืองไปฟาร์มเหมืองแร่แล้วเมื่อไหร่คนดูฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีมากๆครับผมคนดูที่เราถามข้อมูลก่อนจริงๆก็ควรจะถามนะครับผมถ้าเกิดเราไม่รู้อะไรนะเพราะว่าการเดินทางแต่ละทีมันค่อนข้างจะอันตรายครับผมว่าทั้งรถทั้งน้ำมันทั้งอะไรไม่รู้มั่วไปหมดนะครับเพราะก็ดูฮะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่เราถึงเออที่จีเหล็กเลยก็แล้วกันนะครับเพราะก็เดี๋ยวเขาทำอะไรกันนะคนดูฮะเอ้ยแก๊งสีขาวนี่นะคนดูเนี่ยคนดูแก๊งสีขาวเนี่ยที่ผมบอกว่าเขาให้เงินผมมาหนึ่งหมื่นนะครับผมคนดูฮะแก๊งเนี่ย คนดูดิแก๊งเนี่ยที่ให้ผมเงินผมมาหนึ่งหมื่นนะครับผมผมจำได้เลยคนไหนรู้ว่าให้เสือที่จับเสยผมผมสั้นๆนะครับผมไม่มีในนี้ เหมือนจะไม่อยู่ในนี้นะครับผมคนดูฮะที่ว่าเออให้เงินเรานะครับผม นะว่าน่าเสียเสียดายว่าจะให้ดูสักหน่อยแบบผู้พระคุณของเราที่ให้เงินมาหนึ่งหมื่นนะครับผมคนดูโอเคและพลังจะได้ทำการจีเหล็กนั่นเองเพื่อจะเอาเศษเหล็กนั่นเองครับผมคนดูฮะและซึ่งมันสามารถจีได้ถึงสองร้อยอันก็เลยทีเดียวครับผมคนดูฮะซึ่งเออเราก็ไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นหรอกนะครับผมคนดูฮะเพราะว่าเราเอาตามที่จำนวนที่เราต้องการในการครับกุญแจตู้เซฟก็เพียงพอนะครับผมคนดูฮะโอเคคนดูฮะตอนนี้เราเก็บแร่มาทั้งหมดแปดสิบนะครับผมผมไม่รู้ว่าเออมันต้องใช้ เออต่อเหล็กต่อเหล็กหนึ่งก้อนเนี่ยมันใช้สองอันหรือเปล่าผมก็เลยแบบเก็บมาจนถึงแปดสิบแต่ถ้าเกิดเก็บถึงสองร้อยคิดว่าน่าจะเปื่อยเกินไปนะครับผมงั้นแล้วเอาสักแปดสิบก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะทีนี้ เรานั้นจะทำการเออไป process ดูกันแล้วกันนะคนดูฮะ ใช่รถเราปะเนี่ย อ่าเรียบร้อยคนดูฮะเสร็จแล้วเสร็จสักทีนะครับผมตอนนี้เรามีก้อนเหล็กอยู่สี่สิบก้อนนะครับผมจากห้าสิบก้อนเพราะงั้นแล้วคนดูฮะขออนุญาตไปทำการเออทำตู้เซฟเลยแล้วกันนะครับผมของเราคันนี้ใช่ไหมไปกันคนดูฮะแต่เนื่องจากว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วถึงหนึ่งวันครับผมคนดูฮะเราเลยลืมว่าเออมันใช้ทั้งหมดห้าสิบอันแทนสี่สิบอันนั่นเองครับผมทำให้วัตถุดิบนั้นไม่ครบเป็นกุญแจตู้เซฟใช่ไหม ส่วนประกอบไม่ฮะ ห้าสิบอันนึกว่าสี่สิบผมจำผิดเหรอเนี่ยคนดู ผมจำผิดเหรอผมนึกว่าสี่สิบอันโอ้กูจะกลับ กูจะกลับไปใหม่ ไปทำอีกยี่สิบอัน ผมดูผิดกูดู กลับไปอีกรอบหนึ่งกูดูฮะแต่เนื่องจากด้วยความขี้เกียจครับผมดูฮะผมจึงหาวิธีที่มันง่ายและดีกว่านั้นนั่นเองครับผมเพราะว่าเราเจอพี่ชายแก๊งเสื้อขาวอีกแล้วนั่นเองครับผมคุณดูฮะสวัสดีครับผมพี่ชายแก๊ง
ว่าไงว่าไงพ่อหนุ่มหัวปะ
เก้าหนึ่งเจ็ด
พอจะมีเออ steel สักสิบอันขายไหมครับผมผมขาดแค่สิบอันผมจะ craft ได้แล้วครับผมกุญแจเซฟ
ครับ
ใช่พี่สองแสนเจ็ด
พอจะมีไหมครับผม
เปล่าเลขอะไรเปล่าเลขอะไร
สี่หนึ่ง
อุ้ยพี่มีเหรอขอบคุณมากครับผมเออสามสามห้าสามครับผมอุ้ยขอบคุณมากครับผม
เอางี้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 ไหนเองอวยพรพี่ดิจะไปตีปืนอีกทีนึงอะเอาให้มันติด
ตีปืนเหรอพี่
ใช่ไหนอวยพรดิให้มันติด
ติดอยู่แล้วครับผมพี่ชายใหญ่ผมติดอยู่แล้วจัดไปพี่ตีเลย
อ่าดีมากดีมากถ้าติดเดี๋ยวมีทิป
<laughs> ตีปืน
นี่ครับพี่
และซึ่งเราก็ขอขอบคุณพี่ชายใหญ่ไทยอาด้วยนะครับคุณดูฮะไม่รู้ว่าใช่ชื่อแก๊งไทยอาหรือเปล่าเราอ่านจากเสื้อสูทเอานะครับผมคุณดูฮะที่เออให้เหล็กเรามานั่นเองซึ่งก็หวังว่าพี่ชายใหญ่จะตีปืนติดนะเราจะอวยพรให้กันแล้วกันทีนี้แหละเราจะทำการคราฟเออ กุญแจตู้เซฟแล้วกันนะครับผม เว้ยในที่สุดเราก็มีกุญแจเซฟแล้ว เรียบร้อยทีนี้
ไหมครับพี่
เราก็สามารถใช้เซฟได้แล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อย ก็ขอบคุณพี่เจไทยอาร์ด้วยนะครับผมที่เออให้ steel มาสิบอันนะครับผมแบบฟรีๆเรามีตู้เซฟเราขออนุญาตเก็บของในเซฟแล้วกันนะครับผมคนดูเก็บอันนี้ เรียบร้อยครับผมเก็บจนครบแล้วนะฮะ สวยเลย
มีมีลูกสี่มีลูกสี่
อู้ได้มาผู้ได้มาม่ามา กูเหลือจะเชื่อกูรอเป็นวันเพื่อได้มาม่าไม่ก็เอ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่กด E ได้ด้วยคนดู กด E ด้วยด้วยเฮ้ยครั้งละเปิดครั้งละสามหมื่นโคตรแพง โคตรแพงแต่ว่ามีจะมีของดีคืออะไรอะของรางวัลดีสุดคืออะไรเนี่ยคนดูฮะกาชาวอริเออร์ กาชาออฟนะครับผมไข่มุกดำใช่ไหม Black Pearl นะครับผม มันคุ้มไหมเนี่ยคนดูมันคุ้มกว่าสามหมื่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมคนดูฮะ เงาเป็นว่าเออสลับ อี พี นี้ไว้แค่นี้กันละกันนะคนดูฮะก็ถือว่าเล่นมาพอสมควรแล้วนะครับผมคิดว่าตัดคือง่ายๆคือคลิปก็คือหลายชั่วโมงมากนะครับผมหากตัดแล้วก็น่าจะนานพอสมควรเลยนะครับผมใครที่เอออยากดูต่อก็สามารถคอมเมนต์กันได้หรือว่าอยากให้เราเออ ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันไว้แล้วกันคุณดูสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบ๊ายบาย อุ้ยพอจบคลิปปุ๊บ ฝนหยุดตกเลยดู มีอะไรเครื่องกันหรือเปล่าเดี๋ยวคนดูบ๊ายบายครับผมไปละบาย